สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วินัย ไกรบุตรเผยคำพูดทำอึ้ง เรื่องของสุขภาพร่างกายนั้นไม่เข้าใครออกใครจริงๆสำหรับเมฆวินัย ไกรบุตรที่ตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีว่ากำลังมีปัญหาสุขภาพอยู่แต่ก็ได้กำลังใจดีๆจากภรรยาและทั้งสามทายาทคอยเป็นกำลังใจรวมไปถึงแฟนคลับที่ร่วมส่งกำลังใจกันมาอย่างล้นหลามแต่บอกเลยว่าเมฆวินัย ไกรบุตรนั้นใจสู้มากๆพยายามสร้างพลังกายและกำลังใจให้กับตัวเองเพื่อกลับมาทำงานที่รักในวงการได้เหมือนเดิมนอกจากนี้ทางด้านชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัวของเมฆวินัย ไกรบุตรใช้ชีวิตอยู่กินกับเอออนชัญญาและได้มีทายาทด้วยกันทั้งหมดสามคนนั่นคือน้องมาร์คน้องแมมและน้องเมิร์สที่เป็นกำลังใจให้อยู่เคียงข้างคุณพ่ออยู่ตลอดโดยครั้งหนึ่งเมฆวินัย ไกรบุตรได้เผยว่าในระหว่างที่เข้าทำการรักษาตัวนั้นเขาไม่สามารถกอดทั้งสามทายาทได้เลยเนื่องด้วยอะไรหลายๆอย่างโดยเมฆวินัย ไกรบุตรเล่าว่าก็บอกน้องๆว่าปะป๊าไม่สบายอย่าเพิ่งกอดนะไว้ปะป๊าหายค่อยกอดนะช่วงนี้อย่าเพิ่งนะคือถ้ากอดก็ค่อยๆนะน้องๆก็เหมือนกันบางทีเขาไม่เข้าใจว่ากอดแล้วเราจะเป็นอย่างไรเพราะระหว่างรักษาเราต้องระวังมากน้องมาร์คน้องแมมเรากอดทุกวันก็สงสารเขาเขาจะคิดยังไงรู้สึกแย่มากคนจะกอดแล้วมันกอดไม่ได้บางทีน้องมาร์คน้องแมมก็มายืนมองที่กระจกไม่รู้จะถามยังไงดีแต่เขาก็ไม่ได้รังเกียจนะแต่ทุกวันนี้เมฆวินัย ไกรบุตรเผยว่ากำลังใจสำคัญก็คือน้องๆทั้งสามคนอีกทั้งยังเผยคำพูดของทายาทคนโตที่ทำเอากลั้นน้ำตาไม่ไหวนั้นโดยเมฆวินัย ไกรบุตรได้เล่าว่าคือตอนนั้นที่เราไปทำแชมเบอร์แล้วมันเป็นเยอะซึ่งตอนนั้นก็มีคนอื่นจะแนะนำวิธีอื่นให้ไปรักษาที่เมืองนอกโดยแฟนคลับเขาจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ซึ่งทายาทคนโตก็บอกกับเราว่าถ้ามามะลองอีกนะจะไม่เรียกมามะว่ามามะแล้วไม่เห็นเหรอว่าป๊าป๊ากำลังจะหายแล้วแล้วทำไมไปทำให้ป๊าป๊าเป็นแบบนั้นอีกเหรอพอเขาพูดเราก็อึ้งว่าเขาเห็นสิ่งที่เราเป็นอยู่เขาเข้าใจว่าพ่อเขาเหนื่อยมาเยอะแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ